ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะฮะ กลับมาอยู่กันต่อครับกับผมเด็กชายก้องนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาชมรถขุดจากค่ายโคมัตสุกันครับ ถ้าเห็นในกล้องนี้ก็เห็นหลายคันอยู่นะฮะ ฝั่งนู้นนะครับเป็นแปดท็อปเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นรุ่นเจ็ดนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานพรเจริญชัยวัสดุนะครับ ป๋าพรนะฮะ แกมีรุ่นแปดธรรมดาแล้วก็แปดท็อปนะ เก้าพัน กับอีกหนึ่งร้อยชั่วโมงแล้วครับสำหรับรถคันนี้นะ ป๋าพรแกมีอยู่สองคันนะครับมีรุ่นแปดธรรมดานะ แล้วก็แปดท็อปนะครับ โอ้ บุ้งกี ศูนย์จุดเก้า ครับ เครื่องยนต์หกสูบนะครับตัวนี้เป็น Common Rail นะฮะ หกสูบจากโคมัตสุนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้านะ มีกล้องดักฝุ่นดักน้ำครับมีกล้องมองหลังนะฮะ แล้วก็มีตัวตัวดูดน้ำมันออโต้นะครับโอ้ แดดร้อนเนาะ <laughs> เบาพิษเบาถึกละ น้ำหนักตัวก็อยู่ที่ยี่สิบตันนะครับกับอีกห้าร้อยกิโลเนาะ เอาชมกันยาวๆไปครับ เก้าพัน กว่าชั่วโมงนะฮะแต่ว่ารถยังสวยกิ๊บอยู่เลยครับ ที่จริงมันก็เริ่มจะร้อนแล้วนะครับแต่ว่ามันอารมณ์มันยังแรงนะ เออ ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าถ่ายแล้วมันจะอัพได้ไหม <laughs> ถ้ามันมีเสียงลมนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายแล้วนะครับเกือบเกือบจะบ่ายสามโมงแล้วนะฮะ พูดผิดพูดถูกละหิวข้าวแล้วครับ <laughs> โอ้ดูบั้นท้ายของเขาครับ มีกล้องมองหลังนะฮะ จัดกันเต็มอุ้มทุกอันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามาชมนะครับ รวมไปถึงท่านเจ้าของรถแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับ แบตโทรศัพท์ผมจะหมดแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ลากันไปก่อนสวัสดีครับ